ชายผู้มีนามว่าบุญเทียม อึ้งภากรณ์ ในปีพุทธศักราช 2503 ท่านได้ศึกษาหลักสูตรการพูดในที่ชุมชนระดับมาตรฐานสากล จากสโมสรฝึกพูด Bangkok Toastmaster Club โดยใช้แนวการฝึกเป็นภาษาอังกฤษ ของปรมาจารย์ราฟซี สเมดลีย์แห่งสโมสรฝึกพูดโทสต์มาสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล เมืองซานตาอานา มลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา หลังจากสำเร็จ คุณบุญเทียม อึ้งภากรณ์ได้นำความรู้ออกเผยแพร่ โดยท่านได้แปลหลักสูตรการพูดในที่ชุมชนเป็นภาษาไทย จนชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไกลในแวดวงสโมสรโรตารี่ทุกแห่งแถบชายฝั่งทะเลตะวันออกขึ้นมาเรื่อยจนถึงภาคเหนือ ช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2513 ท่านได้ขึ้นมาบรรยายที่เชียงใหม่ถึง2 ครั้ง สร้างความประทับใจให้แก่สมาชิกโรตารี่เชียงใหม่เป็นอย่างมาก และได้รับการร้องขอให้จัดการฝึกพูดตามแบบอย่างสโมสรฝึกพูดกรุงเทพ ซึ่งแนวคิดนี้ต้องเลิกล้มไปอย่างน่าเสียดาย อันเนื่องมาจากการฝึกพูดนั้นต้องฝึกกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ประกอบกับคุณบุญเทียม อึ้งภากรณ์ต้องเดินทางกลับศรีราชา เพราะภารกิจประจำ แต่ท่านได้ให้สัญญาไว้ว่าหลังเกษียณท่านจะกลับมาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่เชียงใหม่ และพร้อมที่จะนำแนวคิดนี้ไปพิจารณา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2516 คุณบุญเทียม อึ้งภากรณ์กลับมาอีกครั้งตามคำมั่นสัญญา และได้พำนักอยู่ที่เชียงใหม่เป็นการถาวร หลังจากรวบรวมสมาชิกรุ่นบุกเบิกและซักซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อย สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ ซึ่งเรียกกันในภาษาอังกฤษว่าเชียงใหม่โทสต์มาสเตอร์คลับ ได้ถือกำเนิดขึ้นในแรม 9 ค่ำเดือนอ้ายปีฉลู ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 เป็นต้นมา โดยใช้แนวการฝึกพูดในที่ชุมชนขั้นมูลฐาน 2 แบบ คือ การพูดแบบฉับพลัน และการฝึกพูดแบบเตรียมตัว การฝึกพูดแบบฉับพลันนั้น ผู้พูดจะต้องขึ้นพูดทันทีทันใดเมื่อได้รับเชิญโดยไม่มีโอกาสทราบล่วงหน้ามาก่อน จุดประสงค์เพื่อฝึกปฏิภาณไหวพริบและเป็นนักฟังที่ดี และตอบให้ตรงประเด็น การฝึกพูดแบบเตรียมตัวนั้นมีด้วยกัน10 บท โดยเริ่มจากบทพูดที่ง่ายไปสู่บทพูดที่ยากและพิถีพิถันขึ้นตามลำดับ ผู้ที่ผ่านการฝึกต่างได้รับความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับในเชิงการพูด ไม่ว่าจะเป็นผู้บรรยาย พิธีกร และการพูดในโอกาสต่างๆ สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่จึงเป็นที่รู้จักและได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวางจากประชาชนทั่วไป ได้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สนใจติดต่อให้เปิดการฝึกสอนยังนอกสถานที่อยู่เป็นประจำ ซึ่งเราพร้อมเสมอที่จะบริการและรับใช้สังคม สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ คือแหล่งรวมเม็ดทรายที่ชาวเชียงใหม่ควรหวงแหนไว้เป็นมรดก เพื่อชนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันสืบไป